ให้เขาเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศข้างในให้หน่อยได้ไหม
ในพัทยากลาง
ได้ไหม ถ่ายบรรยากาศข้างในให้หน่อยเอากล้อง เสื้อเหลืองมานี่หน่อย ตัวเองไปถ่ายเอากล้องถ่ายถ้านอนอะถ่ายบรรยากาศข้างในที่ไหนบ้างมาถ่าย อ๋อเดี๋ยวตะโกนบอกเขาให้มาส่งเนาะ
ครับกดกริ่งกดกริ่งครับ
ไหนกิ่งอยู่ไหน
เอาโค้กขวดเล็ก3 ขวดเอาเป๊ปซี่ก็ได้แล้วก็ไอ
นี่เขาจะตะโกน
ตัตติโค้กเพิ่งแช่
อ๋อเพิ่งแช่เดี๋ยวเอาไปแช่ต่อก็ได้
ได้นะ
3 ขวดแล้วก็โออิชิขวดเล็ก2 ขวด10 บาทนะ
จ้า
ครับ
ส่งขนมก็สั่งตรงนี้เหรอ
ครับสั่งตรงนี้ ดีนะมีร้านค้าตรงเนี้ยถ้าไม่มีก็ อาหารนะ วันนั้นเห็นอาหารบอกที่เขาเอามาแจกนะเขามาแจกแม่ค้าตลาด
อ๋อไอ้พวกแม่ค้าในตลาด
เขามาแจกให้อยู่พออยู่ได้พี่
อ๋อเอามาแจกในนี้เหรอ
ครับ
อ่า ใช่เพราะมีอยู่ร้าน
ส่งไปให้ทางโรงพยาบาลด้วย คนที่อยู่โรงพยาบาลอ่ะ เพราะว่าพวกขนมบางทีเขาต้องเอาไปให้ที่โรงพยาบาลมันมีเด็กด้วย ของเท่าไหร่
50 บาทครับ
50 บาท โทรศัพท์นะ
ด่าไม่อ่านเลยรวย เขาเรียกพกตังค์มาเลยอ่ะ ส่งกันยัง
เช็คที่ถาม มีอะไรครับผม
นะไม่ได้ออกจากในนี้กี่วันแล้วอะคะ
อ๋อ หลายวันแล้วพี่
เหรอ
ครับ
แล้วมีอาหารอะไรพอไหมคะ
อาหารเนอะบางทีก็ซื้อกินกันเองในร้านบ้างอะไรอย่างนี้แหละ
ไปซื้อที่ไหนในเมื่อเขาไม่ให้ออกอะ
ก็ ลูกพี่เขาให้คนข้างนอกเขาออกมาส่งให้ตรงนี้แล้วก็เอาเข้าไปในแคมป์
แต่เราไม่ได้อดอยากกันใช่ไหม
ก็พออยู่ได้พี่พออยู่ได้
ไม่ได้อดอยากเหมือนที่เป็นข่าวที่อื่นๆอย่างนี้เนาะ
ก็ครับผมครับ
แล้วมันอยู่แล้วมันอยากออกข้างนอกหรืออะไรกันไหมอะ
ก็เรื่องออกก็อยากอยู่พี่แต่ว่ามันออกไปไม่ได้เราต้องเข้าใจตรงนี้เหมือนกันครับ
อืม อืม
แต่เราก็อยู่ตาม อย่างนี้ไปของเราจนกว่าเขาอนุญาต
ก็คือยังใช้ชีวิตเป็นปกติอยู่
ครับใช้ปกติอยู่
แล้วร้อนแล้วอะไรไหมคะอยู่ห้องสังกะสีอะไรเงี้ย
โอ้โหสุดยอดเลย
เหรอ
ครับร้อน
แล้วพักผ่อนอิริยาบถกันยังไงอะกลางวันอะ
กลางวันก็อยู่ตามแคมป์ตามข้างๆร่มไม้ตรงนั้นนะกันบ้างครับ
อืมแต่คือคนในเขาไม่ให้ออกข้างนอกเลยใช่ไหม
อยู่บางทีก็ใต้ตึก ครับไม่ให้ออกแล้วคนนอกเขาไม่ให้เข้าด้วย
อีกประมาณกี่วันคะเนี่ยกว่าจะได้ใช้ชีวิตปกติกัน
ก็ได้ยิน เขาพูดกันมาน่าจะถึงวันที่28นั่นแหละ
อืม
แต่ก็นานเหมือนกันนะ
แล้วว่างๆทำอะไรกันนะอยู่แต่ในนี้กันอะเวลาพักผ่อนจากงานก็ทำอะไรกันมั่ง
พอพักผ่อนจากงานก็ บางทีคนเขามีงานค้างเขาก็ทำบ้างหยุดบ้างอะไรก็อยู่ข้างในนั่นแหละ คนที่เขาไม่ได้ทำอะไรก็ไปนั่งร่มไม้ตามแคมป์ตามอะไรแยกกันอยู่ข้างในนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าข้างในมันแออัดมันร้อนอยู่ตรงนู้นที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่ง
มีกิจกรรมกีฬาอะไรกันอย่างนี้มั่งไหม
ไม่มี
แล้วคนป่วยนี่คือเขาออกไปหมดแล้วใช่ไหมคะ
คัดออกไปหมดแล้ว
อืมคืออยู่ในนี้คือไม่มีใครเป็นผู้ติดเชื้อแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ในนี้มันมีกี่สัญชาติคะเนี่ยมีอะไรมั่ง
อยู่นี่เหรอ
อืม
มีไทยแล้วก็ พม่า
มีกัมพูชาไหม
มี
ก็คือสองแคมป์นั่นในนั้นนะ
ครับสองแคมป์อันนี้บริษัทเดียวเรือนชานแล้วก็อันนี้อีกเจ้าหนึ่ง
อยากให้ถึงวันปลดปล่อยไวๆไหม
ครับ
ถ้าเขาเปิดแล้วสิ่งแรกที่อยากทำคืออะไร
เริ่มงานก่อนนะ
เอาเหรอทุกวันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอ
ครับ ทำคือว่าของบางทีมันมาไม่ครบบ้างอะไรบ้างมันก็ขาดช่วงบางทีข้างนอกเขาก็ไม่มาส่งให้อย่างเงี้ย บางทีงานก็มีพอทำอยู่แต่มันทำไม่เต็มที่แบบว่าเขาคัดคนไปหมดคนงานก็ขาดหายมันก็ทำไม่เต็มไม้เต็มมือ
อ๋อถ้าเปิดเต็มที่นี่คือเราอยากทำงานให้เสร็จก่อนแล้วไม่คิดอยากออกไปรีแลกซ์ข้างนอกมั้งเหรอ
ครับ ยังแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี
อืม
เพราะมันยังระบาดอยู่
โอเค
ถ้าออกได้ก็น่าจะเป็นตลาดกับข้าวอะไรทำนองเนี้ยเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรไม่มีหรอก
เลยค่ะ